สวัสดี เอฟ ซี บ่าวตั้มชาแนลเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นเวรบ่าวตั้มนอนเฝ้าพ่ออยู่โรงบาล นี่อาบน้ำอาบเช็ดตัวเช็ดหยังแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าให้พ่อ พ่อเลาก็เป็นหลายโรคเนาะ จักสิเป็นไทรอยด์เป็นพิษ หอบ โรคหัวใจ โอ๊ย ก็หลายโรคอยู่จ้า เว้าไปก็มันหลายแรงนะ จักสิว่าจั่งใด พ่อก็นอนโรงบาลได้สามอาทิตย์แล้วล่ะนี่ ลูกก็มาหาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังแล้วก็สอนพ่อเพิ่นเล่นเฟซเล่นหยัง เบิ่งให้ไว้เบิ่งลูกเบิ่งเต้ากดเข้าไปจั่งใดลูกโพสต์หยังพู้นแหล้ว เพิ่นสอนพ่อเพิ่น อันนี้เพิ่นดีขึ้นเดะนี่ เพิ่นเห็นลูกชายหล้ากับลูกสาวเพิ่นมาหา จากตอนแรกพี่น้องเอ้ย แม่จนได้โทรบอกลูกบอกเต้าว่ามาเบิ่งพ่อมึงเด้อ บ่เป็นตายังดอกว่าซั้น เอ้า บัดเลาก็กินข้าวกินน้ำก็บ่ได้กินข้าวก็ฮากออก ลุกก็บ่ได้นอนก็บ่ได้ ตายแท้แท้เพิ่นพากันเว้ากันก็เอิ้นลูกมาหานี่ก็ อันนี้ก็กินข้าวกินน้ำกันเด้อจ้านี่ นอนเฝ้าพ่อโรงบาลมีหยังก็กินอันนั้นห่อข้าวห่อน้ำมากินนึ่งข้าวมากิน เพื่อความประหยัด บ่าวตั้มกับพี่สาวเพิ่นก็มาเฝ้าพ่อ พี่สาวก็สิเขินกล้องแหน่ เพิ่นบ่ค่อยเพิ่นบ่ได้ออกกล้องเนาะ เพิ่นก็สิเขินแหน่ กินข้าวกับปิ้งไก่ต้มข้าว ต้มข้าวโรงบาลห่อไว้กิน <laughs> เว้าเรื่องพ่อบ่ทันแล้ว พอเพิ่นจากตอนแรกเพิ่นลุกนั่งก็บ่ได้เดะพี่น้อง บัดนี้พอเพิ่นเห็นลูกเพิ่นย่างมาปั๊บ ลูกว่าเอาพ่อลุกกินอันนี้แหน่ เพิ่นก็ดีดโตเด้งดึงขึ้นมานั่งกินข้าวกินน้ำซดเอาซดเอาเสยเอา นี่แหละจ้ะก็นอนเฝ้ากันจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อเช้าไปเอายาออกโรงบาลพอดีพี่น้อง บ่าวตั้มได้ไปเฝ้าคืนสุดท้ายพอดี นอนโรงบาลสามอาทิตย์ พวกพี่น้องก็พากันเปลี่ยนกันเฝ้าผู้ละคืนสองคืนไป มารับยาให้พ่อ นี่เมือบ้านแล้วพี่สาวเพิ่นก็เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องชายหล้าเพิ่นแล้ว พ่อกับแม่เพิ่นก็นั่งยิ้มเป้ยเป้ย ลูกมาหลายคนลูกมาครบคนเพิ่นก็ม่วนมีแรงใจเพิ่นแล้ว เป่าเค้กแล้วก็กินหมูกระทะตั่วบัดนี้ ลูกหลานมาเต็มเรือน กินหมูกระทะกัน ฝั่งทางฝ่ายชายเพิ่นก็นี่ เพิ่นก็บ่สันทัดเรื่องกับแกล้มปานใดดอก เพิ่นก็สิมากินแต่ยอดอ่อน ยอดข้าวของเพิ่นนั่นล่ะ พวกป้าพวกลุงก็มา